เดี๋ยวป้าแมวกินน้ำก่อนนะคะ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่านที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาดู บอนสีของป้าแมวนะคะท่านผู้ชมค่ะมีหลากหลาย มากนะคะ วันนี้ ก็มี เพื่อนๆพี่ๆเขาเอามาฝากนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ของป้าแมวก็มีไม่กี่ อันนะคะท่านผู้ชมวันนี้เอามาฝากขายแล้วราคาจับต้องได้นะคะท่านผู้ชมขาจับต้อง แล้วก็บอนสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้ชมขานี่นะคะป้าแมวพาดูก่อนนะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้ชมขานี่นะคะเดี๋ยวป้าแมวขอฝากก่อนนะคะท่านผู้ชมอ่ะเขาเอามาฝากเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะท่านผู้ชมขาทำหน้าที่ของป้าแมวให้ดีที่สุดนะ ท่านใดมาเอามาฝากป้าแมวขายป้าแมวก็ขายให้นะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะท่านผู้ชม ค่ะ เป็นน้ำพริกกากหมูนะคะท่านผู้ชมขาเป็นน้ำพริกกากหมูนะคะท่านผู้ชมขาเพื่อนๆ FC ทุกท่านอาจจะได้ชิมของป้าแมวไปมั่งแล้วเนาะนี่นะคะท่านผู้ชม ด้านล่างเนี่ยจะเป็นกากหมู ล้วนๆนะคะท่านผู้ชมกากหมูที่เจียวแล้วนะคะผสมน้ำพริกนะคะเป็นน้ำพริกกากหมูนะนี่นะคะท่านผู้ชมกระปุกละ35 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระปุกละ35 บาทนะคะ3กระปุกที่100 บาทนะคะท่านผู้ชม บางท่าน FC ก็ถามว่าป้าแมว ไม่ซื้อบอนป้าแมวแต่ช่วยซื้อน้ำพริกป้าแมวก็ได้นะคะท่านผู้ชมซื้อ3กระปุกค่าส่งก็อยู่ที่20 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะถ้าซื้อ6กระปุกค่าส่งอยู่ที่30 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะเป็นรายการที่ป้าแมวช่วยเหลือเพื่อน บ้านทุกท่านนะคะท่านใดเอามาฝากป้าแมวก็จะขายให้ก็ผ่านทางช่องป้าแมวตลาดบอนสีนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ FC ทุกท่านที่น่ารักเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่ช่วยอุดหนุนน้ำพริกและช่วยซื้อบอนสีของป้าแมวนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มที่ เอาตรงไหนก่อนดีเนาะวันนี้มีแต่บอนสีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่ะป้าแมวขอเริ่มที่ไอยาเลสนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะไอยาเลสนะคะท่านผู้ชมค่ะไอยาเลสเป็นบอนสีสวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะเป็นบอนสีสวยๆนะคะท่านผู้ชมอ่ะ วันนี้มาปล่อยกันที่กระถางละ150 บาทนะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ150 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะไอยาเลสนะคะท่านผู้ชมนี่นะ เดี๋ยวป้าแมวพาดูนะคะท่านผู้ชมค่ะมันใกล้มืดแล้วด้วยนะวันนี้ป้าแมวก็ มาเย็นเข้ามาฝากเย็นเลยนี่นะคะตะวันจะตกดินแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าพรุ่งนี้อาจจะทำซ้ำนะคะท่านผู้ชมค่ะอาจจะทำซ้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมนี่คือไอยาเลสนะคะท่านผู้ชมค่ะไอยาเลสนะคะท่านผู้ชม ค่ะ เดี๋ยวอันนี้ไว้ตอนเช้าก็แล้วกันเนาะมันต้องอ่านชื่อ อันนี้ชื่ออะไรยัง อะไร รถเป็นอะไรเนาะ อันนี้ชื่อไปไหนแล้วล่ะเดี๋ยวดูชื่อก่อนนะ ในนี้ชื่อว่าปราสาททองนะคะท่านผู้ชมค่ะปราสาททองนะคะเดี๋ยวป้าแมวยกให้ดูกระถางนะก่อนนะนี่นะคะปราสาททองมันวางมันแน่นไปต้องค่อยๆนี่นะคะท่านผู้ชมปราสาททองนะคะท่านผู้ชมค่ะปราสาททองนะเป็นบอนป้ายนะคะปราสาททองนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นบอนป้ายนะคะกระถางละ150 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะปราสาททองนะคะท่านผู้ชมปราสาททองกระถางละ150 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ100 บาทกระถางละ150 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะป้าแมวพาดูช้าๆนะ FC ทุกท่านค่ะ แคปทันไหมแคปไม่ทันก็พรุ่งนี้ต่อนะเดี๋ยวป้าแมวทำต่อพรุ่งนี้ให้นะเพราะมันมืดแล้วนี่ป้าแมวก็อยากให้เห็น FC ทุกท่านก็ป้าว่าป้าแมวหายไปไหนเนาะป้าแมว ค่ะแล้วก็มาลูกไม้สวยๆนะคะท่านผู้ชมลูกไม้สวยๆนะคะนี่นะคะกระถางละ50 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ50 บาทนะท่านผู้ชมนี่นะคะสายดักๆมาแล้วนะกระถางละ50 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ ทุกกระถางนะคะ50 บาทนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะกระถางละ50 บาทค่ะแล้วต่อมาในนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ป้าแมวยังยกไม่ได้นะเพราะเขาเพิ่งออกจากตู้มานะนี่นะคะท่านผู้ชมกระถางละ50 บาทนะคะลูกไม้นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ50 บาทนะสวยๆนะคะท่านผู้ชมสวยๆนะคะ นี่นะคะนี่สวยมากท่านผู้ชมค่ะลายแบบนี้สวยมาก นี่นะคะ สวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะกระถางละ50 บาทนะคะท่านผู้ชม เป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ผสมของบอนไทยเรานะคะท่านผู้ชมค่ะผสมแล้วออกมาสวยมากคนผสมนี่เก่งมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเก่งมากเลย สวยมากนะคะท่านผู้ชมค่ะ จะเห็นไหมเนาะ อันนี้เป็น ลูกของ เพชรมงกุฎนะมงกุฎเพชรนะไปแล้ว ลูกของมงกุฎเพชรนะคะท่านผู้ชมลูกของมงกุฎเพชรนะคะ ลูกไม้มงกุฎเพชรนะคะท่านผู้ชมลูกไม้มงกุฎเพชรนะคะนี่สวยๆทุกกระถางเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ50 บาทนะคะท่านผู้ชม50 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ ลูกไม้มงกุฎเพชรนะคะท่านผู้ชมค่ะ50 บาทจ้า ต่อมาเป็นดาบฟ้าฟื้นแบบนี้เลยสวยๆเลยท่านผู้ชมค่ะไม่ใช่เบบีนะคะไม่ใช่เบบีนะคะ นี่นะคะดาบฟ้าฟื้น50 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ50 บาทนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะดาบฟ้าฟื้นนะคะ50 บาทนะคะ ป้าแมวฝากนิดนึงม้ากันทกะของป้าแมวก็70 บาทนะคะม้ากันทกะของป้าแมว70 บาทจ้า นี่มาลูกไม้สายดักๆแบบนี้ใบใหญ่ๆแบบนี้ท่านผู้ชมค่ะแบบนี้นะคะนี่นะคะ นี่แบบนี้เลย นี่นะคะป้าแมวให้ดูนะ อันนี้อยู่ที่กระถางละ70 บาทนะคะท่านผู้ชมอันนี้กระถางละ70 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วมาจอมทัพ นี่ จอมทัพแดงๆอย่างนี้เลยท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ อยู่ที่150 บาทนะคะ150 บาทนะจอมทัพนะแดงๆสวยๆแบบนี้เลย150 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ150 บาทนะอันนี้ต้นแม่ เท้าลำไพนะคะ ต้นแม่เท้าลำไพนะคะ อันนี้คือต้นลูกนะคะ นี่ ต้นลูกเท้าลำไพอยู่ที่200 บาทนะคะ ป้ายมาแล้วนะ200 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ200 บาทนะคะ ท่านผู้ชมดูสิคะผีเสื้อสมุทร บอนผีเสื้อสมุทรเราผ่าออกมาแล้วมันแผงนะท่านผู้ชมผ่าออกมาแล้วมันแผงนะมี2กระถางค่ะกระถางละ100 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ100 บาทนะผ่าออกมาแล้วเป็นใบกลมไปเลยแผงเลยต่อมาเป็นหงสุวรรณนะคะท่านผู้ชมค่ะหงสุวรรณ หงสุวรรณนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะแบบนี้เลยไซส์แบบนี้นะคะ กระถางละ50 บาทนะคะไม่ใช่ baby นะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ baby นะคะโตแล้วนะคะกระถางละ50 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ50 บาทนะคะหงสุวรรณนะ ง้าวกวนอูง้าวกวนอูอยู่ที่70 บาทนะคะง้าวกวนอู70 บาทจ้ะท่านผู้ชม ต่อมาเพชรพันล้านสวยๆกัดสีแบบนี้เลยกัดสีแบบนี้เลยนะคะกัดสีแบบนี้นะคะนี่นะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ baby นะป้าแมวบอกนะคะไม่ใช่ baby นะคะนี่สูงสูงแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ ไซส์แบบนี้นะคะไม่ใช่ baby นะ เพชรพันล้านอยู่ที่50 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะเพชรพันล้านอยู่ที่50 บาทนะคะท่านผู้ชมกระถางละ50 บาทหงเหินอยู่ที่70 บาทนะคะหงเหินอยู่ที่70 บาท ไก่ตัวงามอยู่ที่50 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะไก่ตัวงาม50 บาทนะคะต่อมาเป็นลูกไม้แบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะลูกไม้สวยๆแบบนี้นะคะทุกกระถางนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะทุกกระถางนะคะนี่เป็นลูกของ มงกุฎเพชรนะคะ ยอดมงกุฎเพชร เดี๋ยวป้าแม่ต้องไปดูชื่อกันเดี๋ยวรู้ว่า ยอดมงกุฎเพชรนี่แหละ กระถางละ50 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ ลูกไม้มงกุฎเพชรนะคะท่านผู้ชมลูกไม้มงกุฎเพชรนะคะกระถางละ50 บาทนะคะนี่แบบนี้สวยๆเลยท่านผู้ชมค่ะเห็นไหมคะ50 บาทนะคะแตกต่างสีสันสวยมากค่ะท่านผู้ชม50 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ50 บาทนะคะท่านผู้ชม ป้าแมวยังมีบอนสีสวยๆให้ท่านผู้ชมจับต้องได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่เป็นบอนกาบนะคะบอนกาบนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางนี้150 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ150 บาทนะคะท่านผู้ชม พรุ่งนี้ป้าแมวจะพามาดูบอนสีพระนครนะคะ นี่นะคะบอนสีพระนครท่านผู้ชมค่ะ วันนี้มืดแล้ววันนี้เย็นแล้วนะคะ อาจจะมองไม่เห็นแล้วท่านผู้ชมค่ะ พรุ่งนี้ป้าแมวจะทำไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมวันนี้ ป้าแมวขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะ